รับซื้อเหรียญ5บาทพ.ศ. 2548 จะเป็นแบบไหนยังไงดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ByAonChannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมา พูดนะครับถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเหรียญ5บาททั้งหมดนะครับ แล้วก็เหรียญ5บาทปี 2548 นะครับที่ผมรับซื้อนะผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ มาอธิบายให้ชัดเจนนะว่ารับซื้อแบบไหนยังไงนะครับ ถ้ายังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับ ดูคลิปนี้ไปแบบช้าๆนะครับ อย่ากดกอหรือกดข้ามไปท้ายคลิปนะครับ เพราะถ้าคุณกดกอกดข้ามไปท้ายคลิปเนี่ย คุณก็จะไม่เข้าใจนะครับ แล้วคุณก็จะขายไม่ได้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยคุณก็จะขายไม่ได้แน่นอนนะ ถ้าคุณดูแค่ปกคลิปนะครับ หรือว่า ดูไม่หมดนะครับ ดูไม่ละเอียดคุณขายไม่ได้แน่นอน แล้วคุณก็จะอย่ามาโวยวายผมละกันนะครับ เพราะว่า ผมแนะนำให้ทุกคนดูคลิปอย่ากดข้ามนะครับ คลิปผมก็ประมาณ 10 นาทีนะครับ 10 นาทีนิดๆนะครับ ก็ดูรอบเดียวก็เข้าใจแล้วนะครับ ผมคิดว่าเข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนคนไหนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วรู้สึกชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดแจ้งเตือนนะครับ กดกระดิ่งนะครับ หรือถ้าคนไหนที่กดติดตามแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ช่วยผมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แชร์ไปให้เยอะหน่อยนะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมนะครับก็จะลงคลิปนะครับ ทุกวันอังคารนะครับพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับ เวลา 18:11 น.นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาติดตามนะครับ รับชมมันได้ในวันและเวลาดังกล่าวนะครับ โอเคนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมว่า ขอแจ้งเพื่อนๆว่าผมเปิดเพจ Facebook เรียบร้อยนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่ต้องการส่งรูปเหรียญหรือพระเครื่องมาทาง Facebook นะครับ ก็ส่งมาได้ที่ ชื่อเพจครับ รับซื้อเหรียญพระเครื่อง ByAonChannel นะครับ ก็เข้ามากดติดตามมากดถูกใจแล้วก็ส่งรูปภาพมันมาได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมก็จะมีแจกเสื้อในเพจนะครับ แจกเสื้อนะครับในเพจ นะครับ ก็เข้าไปติดตามมันไว้ก่อนนะครับ ถ้าจะมาแจกวันไหนยังไง ก็เดี๋ยวจะแจ้งกติกาไว้ให้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปติดตามมันเยอะๆนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องเหรียญ5บาทปี 2548 นะผมขอพูดเหรียญนี้ก่อนนะครับ เหรียญที่มีเพื่อนๆนะครับ ชอบส่งเข้ามาถามนะครับ ผมก็จะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับสำหรับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นปะ เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ ที่มีเพื่อนๆชอบส่งมาถามนะครับ ทบเจอได้บ่อยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มันเกิดจากการ ที่โดนมนุษย์ทำขึ้นนะครับ เหรียญแบบนี้มันไม่ได้เกิดจากการผลิตนะครับ มันไม่ได้มีมูลค่านะครับ มันไม่ได้มีมูลค่าแบบมากกว่าหน้าเหรียญนะ มีมูลค่าก็5บาทนะครับ ตามหน้าเหรียญนะครับ หรือบางทีเราอาจไปเข้าธนาคารเนี่ย เหรียญพวกนี้มันอาจจะไม่มีมูลค่าได้นะ ธนาคารอาจจะไม่รับก็ได้นะครับ ถ้าเราไปเข้าธนาคารนะครับ ลองดูนะครับ เขาอาจจะมองเป็นเหรียญชำรุดนะครับ นี่นะครับ และอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็มีนะครับ มีเพื่อนๆนะครับ ส่งมาบ่อยๆ ลักษณะแบบประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็คือนะครับ เหรียญที่มันโดน เครื่องมือนะครับ โดนตัวเจียโดนอะไรอย่างนี้นะครับ เห็นไหมอย่างนี้นะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกไว้นะครับ เนี่ย ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะ รอยคมๆแบบนี้นะครับ แล้วไปคนละทิศคนละทางกันนะครับ เห็นไหม ด้านนี้ชี้ขึ้นนะครับ ไปทางขึ้น ด้านนี้มีขวางนะครับ แบบนี้นะ ส่วนใหญ่จะเป็นฝีมือของมนุษย์ทำขึ้นทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้มีมูลค่านะครับ เห็นไหมถ้าเป็นรอยคมๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ถ้าเป็นเหรียญที่มันปั๊มไม่ติดจริงๆนะครับ มันจะมีลักษณะเป็นเงาๆนะครับ มันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ผมเคยอธิบายหลายรอบแล้วนะครับสำหรับเหรียญพวกนี้ แต่ก็ยังมีคนที่เขาเข้ามาติดตามใหม่ๆนะครับ นักสะสมหน้าใหม่ๆนะครับ ที่เขายังเข้าใจผิดนะครับ เข้าใจผิดหรือว่าได้รับข้อมูลมาผิดๆนะครับ ผมก็เลยต้องมาอธิบายในคลิปต่างๆบ่อยๆนะครับ บางคนอาจจะเคยฟังมาแล้วนะครับ ก็อาจจะ เห็นว่าผมพูดหลายรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้อง อธิบายให้ฟังตามนี้ว่าผมตั้งใจจะบอกสมาชิกที่เข้ามาติดตามใหม่ๆนะครับสำหรับคนไหนที่เพิ่งมาศึกษา ผมว่าอยากให้ความรู้นะครับ อยากแนะนำให้ความรู้ที่มัน เป็นเรื่องจริงนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเป็นเหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ ก็เป็นเหรียญของรัชกาลที่10นะครับ เหรียญรัชกาลที่10นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะว่าเหรียญรัชกาลที่10นะครับ ทุกเหรียญทุกแบบนะครับ ทางผมไม่เคยรับซื้อนะ ตอนนี้ไม่รับซื้อเลยนะครับ ไม่รับซื้อนะ ไม่รับซื้อเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ Error Coin นะครับ หรือเป็นแบงค์นะครับรัชกาลที่10แบงค์โพลิเมอร์นะครับ ที่มีคนส่งรูปมาให้ผมดูบ่อยๆนะครับ แบงค์20 บาทโพลิเมอร์นี่เป็นพลาสติก อันนั้นผมก็ไม่ได้รับนะครับ ของรัชกาลที่10ผมไม่ได้รับเลยนะครับ ทางช่องผมไม่รับเลยนะครับ ขอย้ำนะครับ ขอย้ำอีกทีนึงนะครับ แต่นะครับก็มีคนนะครับที่เขาเนี่ยนะครับ เห็นมาส่งเหรียญมานะครับ ส่งเหรียญมาขายผมแล้วก็ส่งมาให้ผมดูนะครับ ก็เป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหม เหรียญที่เป็นลักษณะสองสีนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าเป็นสีเงินเงินด้านหลังจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ มันไม่ได้เกิดจากการผลิตผิดพลาดนะครับ มันเกิดจากโดนน้ำยาโดนอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นเกิดจากฝีมือมนุษย์ละกันนะครับ มันไม่ได้มีมูลค่าแพงกว่าหน้าเหรียญบางคนมองว่าเป็นเหรียญสองสีใช่ไหมแต่มันไม่ใช่นะครับ ไม่ได้มีราคานะครับ ไม่ได้มีราคานะครับ ถ้าเราเทียบนะครับ เห็นไหมเหรียญพวกนี้มันก็จะมีสองสีลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่เหรียญอย่างนี้นะครับ เห็นไหม มันก็จะมีเหลือบๆทองๆเหลืองๆนะครับ ตาม การเก็บรักษาแล้วกันนะครับ ไม่ราคาไม่เกินกว่าหน้าเหรียญแน่นอนนะครับ เหรียญพวกนี้ก็ราคาอยู่ที่5 บาทนะครับ ส่วนอีกคำถามหนึ่งนะครับ อีกคำถามหนึ่งนะครับ ผมก็จะตอบให้ทีเดียวเลยแล้วกันนะสำหรับเหรียญ5 บาทของรัชกาลที่10นะครับ ว่ามีนะครับเพื่อนๆนะครับที่ชอบสงสัยนะครับ เข้ามาสอบถามมาว่าเหรียญรัชกาลที่10เนี่ยมันมีหลายบล็อกใช่ไหมครับ ในปี2561นะครับ2511นะครับ ใช่นะครับ มันมี3บล็อกนะครับ มันมี3บล็อกนะครับ ซึ่งนะครับบล็อกที่เราดูนะความต่างกันนะครับของบล็อกนะครับ ผมจะชี้แบบให้ไวๆนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงสันนะครับตรงสันของเหรียญนะครับ นี่นะครับ ตรงสันตรงนี้นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ จะมี slope เยอะนะครับ slope น้อยแล้วก็เป็นแบบตัดตรงนะครับ ตรงขอบเหรียญนะ เดี๋ยวผมใช้กล้องให้เห็นแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เห็นปะอันนี้ได้เหรียญแรกนะครับ ซ้ายมือจะเป็นเหรียญที่มัน slope เยอะๆนะครับ เห็นปะส่วนเหรียญขวามือเหรียญตรงกลางนะครับ เหรียญตรงกลางก็เป็นเหรียญที่มัน slope น้อยหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนเหรียญด้านขวามือนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มันตัดตรงๆนะครับ เห็นปะไม่ slope มากนะครับ เป็น slope แบบไม่ slope นะครับ เป็นแบบตรงๆนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีอยู่3แบบนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่10นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ผมจะให้ดูนะ นี่นะครับ เรามองตรงแค่ตรงสันตรงนี้นะครับ เห็นปะเนี่ยนะครับ ความเอียงตรงนี้นะครับ อันนี้เอียงน้อยนะครับ อันนี้เป็นตรงๆนะครับ เห็นไหมในปี61ทั้งหมดนะครับ ปี61ทั้งหมด เพราะว่าอะไรเหรอครับ เหรียญรุ่นนี้มันมีหลายบล็อก เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามันผลิตเยอะนะครับ มันผลิตประมาณหลายร้อยล้านเหรียญนะหรือพันล้านเหรียญไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ละนะครับ ผมเคยให้ข้อมูลไปแล้วล่ะนะครับ ก็ลองหาข้อมูลกันดูนะครับ หรือดูในคลิปเก่าๆของผม ผมก็เคยบอกไปแล้วนะว่ามันผลิตเยอะ มันเลยมีหลายบล็อกหลายแม่พิมพ์นะครับ มันไม่แปลกนะครับ แต่ถามผมว่ามีราคาไหม ยังไม่มีราคา และอีกคำถามนึงว่าน่าเก็บสะสมไหม สำหรับผมก็เก็บได้นะ เก็บเป็นการออม เก็บแบบเล่นๆ แล้วไม่ได้จริงจังก็เก็บได้นะ แต่ยังไม่มีคนซื้อนะครับ ผมคิดว่ายังไม่มีคนซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็เก็บให้ครบ3แบบนะครับ เก็บเป็นคอลเลกชันนะครับ แค่นั้นเองนะครับ นี่ โอเคนะครับ ส่วนเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อวันนี้นะครับ เหรียญ5บาทปี 2552 2548 นะครับ ที่ผมเคยประกาศรับซื้อไปก่อนหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะ เพราะว่ามีคนยังเข้าใจผิดเยอะนะครับ เข้าใจผิดเยอะนะครับ ที่ผมรับซื้อเนี่ยต้องดูตรงนี้นะครับ ไม่ได้เหรียญปกตินะ ย้ำว่าไม่ได้เหรียญแบบปกตินะครับ ต้องเป็นเหรียญบล็อกนี้เท่านั้นนะครับ บล็อกที่คางเป็นซ้อนๆอย่างนี้นะครับ เห็นปะ คางของในหลวงร9ต้องซ้อนชัดเจนอย่างนี้นะครับ ต้องซ้อนชัดเจนอย่างนี้นะครับ เห็นปะ ต้องเป็นบล็อกแบบนี้เท่านั้น ไอ้ซ้อนน้อยๆเนี่ยผมไม่รับนะครับ เพราะว่ามีคนส่งเข้ามาถามผม ส่งมาจะขายผมนะครับ แล้วหาว่าผมไม่ซื้อจริงนะครับ ผมรับซื้อแต่บล็อกนี้เท่านั้นที่มันเห็นชัดๆนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นปะ เนี่ยลักษณะต้องเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยชัดเลยนะครับ ชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราลองเทียบกับเหรียญแบบปกตินะครับ เห็นไหม เทียบแบบเหรียญปกตินะครับ อันด้านขวามือคือเหรียญปกตินะ ด้านซ้ายมือคือเหรียญผมรับนะครับ เห็นว่าเรามองดูตรงคางนี้นะครับ นี่นะครับ กับตรงนี้นะ ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่คนเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าผมรับซื้อเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นแบบที่ ยังยื่นไม่น้อยนะครับ คานแบบอย่างเงี้ย แบบมีนูนๆเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ผมยังไม่ได้รับนะครับ นี่เดี๋ยวลองเทียบกันดูนะครับ เห็นไหมครับ เทียบกันดูนะเห็นไหม นี่นะครับเห็นปะ อันนี้จะยื่นมากนะอันนี้จะยื่นนิดหน่อยถ้ายื่นนิดหน่อยแบบนี้ผมไม่รับนะครับผมไม่รับนะครับ ย้ำนะครับผมไม่รับนะอันนี้ก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มียื่นนิดหน่อยนะครับเพราะไอ้ยื่นนิดหน่อยเนี่ยมันหาเจอได้ง่ายนะครับมันหาเจอได้ง่ายนะครับเนี่ย ถ้ารับก็รับไม่กี่บาทนะครับถ้ารับก็รับไม่กี่บาทนะครับ แต่ที่ผมอยากรับจริงๆ ต้องเป็นเหรียญแบบนี้เท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังด้านอะไรก็เป็นเหรียญปกตินะครับเป็นเหรียญปกติทั่วไปนะครับเห็นปะเป็นพระเศียรธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ดูแค่คางแค่จุดเดียวนะครับดูจุดเดียวเนี่ยรู้เรื่องเลยนะครับขายได้แน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีนะครับถ้าเป็นเหรียญสภาพแบบ นี้นะครับสภาพแบบเหรียญซ้ายมือนะครับสภาพสวยแล้วก็คางยื่นอย่างนี้ ผมรับซื้อให้นะครับเหรียญละ300บาทนะครับเหรียญละ300บาทแต่ถ้าสภาพ หย่อนกว่านั้นนะครับหรือว่าไม่สวยอะไรเงี้ยต้องดูที่สภาพเป็นหลักนะครับแต่ถ้าสภาพสวยนะครับเหมือนเหรียญซ้ายมือเนี่ยเหรียญละ300บาทนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ นะครับ สรุปนะครับเหรียญที่ผมรับซื้อวันนี้ก็คือเหรียญ ปี 2548 นะครับของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเหรียญ5บาทนะเป็นแบบคางยื่นนะครับคางยื่นออกมาชัดเจนชัดเจนอย่างนี้นะผมถึงรับนะถ้าเป็นแบบปกติผมไม่รับนะครับย้ำนะครับผมไม่ได้รับนะไม่ได้ว่าพอสอตรงและรับนะครับต้องเป็นคางยื่นเท่านั้นนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับถ้าใครมีเหรียญนะครับหรือมีพระเครื่องนะครับอยากจะส่งรูปมา สอบถามนะครับหรือพูดคุยนะครับหรือถามขอความรู้อะไรต่างๆนะครับ ก็ส่งมาได้นะครับที่ Line ID นะครับ AON นะครับ CHANNEL 888 นะครับ AON CHANNEL 888 นะครับ อ้น Channel 888 นะครับพิมพ์เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กโดยไม่ต้องกดเว้นวรรคนะครับแล้วก็กดค้นหาเพื่อนด้วย ID นะครับย้ำนะครับว่าต้องเป็นตัวพิมพ์เล็กห้ามกดเว้นวรรคนะครับ ส่วนคนไหนนะครับที่ไม่ได้เล่นไลน์นะครับหรือต้องการความรวดเร็วก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0843419156 นะครับ 0843419156 โทรมาได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้านะครับจนถึงเวลา 4 ทุ่มนะครับของทุกวันนะครับหรือ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะครับ add ไลน์มาก็ขึ้นเหมือนกันกดค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ด้วยเบอร์นี้ก็ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็น QR code ไว้ให้ก็สแกนกันมาได้นะครับส่วนคนไหนนะครับที่ไม่ได้เล่นไลน์หรือไม่ได้เรื่อง ไม่สะดวกโทรนะครับก็ เข้าไปดูนะครับเข้าไปส่งรูปทางเพจ Facebook ผมได้นะครับรับซื้อเหรียญพระเครื่อง ByAonChannel นะครับก็เข้าไปกดติดตามกดถูกใจแล้วก็ส่งรูปภาพกันมาได้นะครับ ถ้าส่งรูปภาพมาแล้วนะครับผมขอย้ำว่าให้ส่งรูปภาพมาแบบอย่ากองเหรียญรวมกันมานะครับหรือว่าใส่กระจาดรวมกันมานะครับขอให้รูปภาพมันชัดเจนนะครับและที่สำคัญนะครับที่ห้ามลืมก็ให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับไปด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยผมต้องการซื้อเหรียญหรืออะไรเงี้ยจะได้ติดต่อกลับไปอย่างรวดเร็วนะครับจะได้ไม่ต้องรอตอบข้อความมันไปตอบข้อความกันมานะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะครับ และได้ความรู้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ายังไงก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ